สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่คมชัดลึกเม้นต์เม้าท์ค่ะรู้สึกว่ามือจะไม่เนียนวันนี้รู้สึก
เม้นต์เม้าท์ค่ะ ทำไมล่ะพี่แป๋ววันนี้ทำงานเยอะไปหรือเปล่า
ก็ทำงานเยอะทุกวันละเพนเมื่อกี้บอกถ่ายซ่อมได้ไหมเอาไม่เป็นไรแล้วกันหรือขออีกทีแล้วกัน
เอ อ เออไม่เป็นไร เดี๋ยวตอนปิดท้ายพี่แป๋ว
พบกับตอนปิดท้ายนะเดี๋ยวจะแบบว่าเดี๋ยวไม่ได้มือไม้สั่นบอกว่า
มือไม้สั่นน่ะเพราะว่าทำงานเยอะเกินไปไง
เอ๊ะมือติดยาหรือเปล่ามือไม้สั่น
จะเข้าเรื่องไงพี่แป๋ววันนี้เราต้องบอกก่อนว่า
เข้าเรื่อง ไอ้ที่ทำท่าไม่ถูกเนี่ยเป็นเพราะเราจะเข้าเรื่องว่าให้เพนโยนเข้ามาว่าติดยาอะไรนู่นนี่นั่นเป็นมุก
เออ อ๋อ อ๋ออันนี้พี่แป๋วคิดมาแล้วใช่ไหมโอเค
คิดมาแล้วหลังจากที่ถ่ายรายการเมื่อกี้เสร็จสิ้นต่อด้วยรายการนี้เห็นไหมดูฮอตในชีวิตนะ
อ่า ดูฮอตจะเป็นพิธีกรชื่อดังอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่ามีคิวแน่นมากอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยคิดมุกมาแล้ว ดังมากเลยค่ะท่านผู้ชม กำลังพูดถึงข่าวเช้าในวงการบันเทิงนะใกล้สิ้นปีแล้วก็มีข่าวที่แบบว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ย
ใช่แล้วพี่แป๋ว ใช่แต่ก็ยอมรับแต่โดยดีนะเพราะมีของกลางไง
เกิดขึ้นอีกจนได้ จับได้ค่ะหนังคาเขาขนาดนั้นก็คงจะดิ้นไม่หลุดแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้กำลังพูดถึงยูยี่อริสาอิทธิสมิธเคยฟังเพลงหรือเปล่าจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
<laughs> ถูกต้องพี่แป๋ว อืม อืม โอ้โหตอนนั้นแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่ายุยี่ดังมาจากนางแบบป่ะพี่แป๋ว
ดังมากๆด้วยจากนางแบบด้วยเป็นนักร้องด้วยเป็นนักแสดงด้วย
เนาะ นางเป็นนางแบบ แล้วก็หายไปเลยหลังจากที่ตอนนั้นก็มีข่าวคราวต่างๆนานาที่แบบว่าเลิกกับสามีนู่นนี่นั่นเนาะหย่าสามีแต่ล่าสุดเลยเนี่ยที่มีข่าวไง
ใช่ ใช่ แล้ว ก็กลับมาคบใหม่นะกับสามีชาวสเปนชื่อแฟรงค์ใช
ก็กับ ใช่ ชื่อแฟรงค์ใช่ไหม อื่ ม
อ่ะล่าสุดวันนี้นะคะท่านผู้ชมยูยี่ได้ไปก่อคดีขึ้นที่สนามบินสุวรรณภูมิก็คือเหตุการณ์จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นนะถ้าเกิดว่า
ค่ะ อืม
ยูยี่ไม่โวยวายหมายถึงว่าเจ้าห่น้าที่เนี่ยเจ้าหน้าที่ของตม.เนี่ยที่สุวรรณภูมิเนี่ยเขาได้ยินเสียงคือในห้องน้ำก็คือเสียงดังโวยวายแล้วก็พบท่าทางมีพิรุธของยูยี่เนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็เลยแบบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจน่ะ
ใช เขาได้ยินเสียงไม่ใช่เหรอพี่แป๋ว อืม เข้าไปในห้องน้ำ
ไปตรวจค้นแล้วก็ไปพบ โคเคนจำนวน5
โอเคเลย
มิลลิกรัม
เยอะนะพี่เป๋า
อยู่ในครอบครองไว้ก็เยอะนะก็ดูบอกว่า
เห็นบอกว่าเสพที่เขาบอกเขาไปเสพที่เวียดนามมานี่ใช่ป่ะ
ใช่เขาบอกว่าเหลือมาจากเวียดนาม
ก็ยอมรับเลยนะ
ยอมรับแม้ของกลางแบบว่าหนาแน่นขนาดนั้นก็เลยต้องแบบว่านะก็ดิ้นไม่หลุด
ของกลางอยู่ขนาดนั้น ดินไม่หลุด
อาจจะล่าสุดนี่คือสามีชาวสเปนได้ประกันตัวไปเรียบร้อยแล้วด้วยจำนวนเงิน 10,000 บาท เห็นบอกว่าตอนที่อยู่ในห้องขังก็รู้สึกว่าจะแบบว่ามีอาการแบบว่าซึมเศร้านะไม่รู้เหงาเพราะรักหรือเปล่าคงไม่ใช่นะ
ไม่ใช่มั้งไม่แบบว่าพอฤทธิ์ยาหรือเปล่า
แล้ว ไม่รู้ว่าฤทธิ์อะไรแต่ว่าก็สามีก็อยู่ข้างนอกด้วยอาการที่แบบว่าเป็นห่วงภรรยานะก็บอกว่า
ค่ะ เพราะมีลูกด้วยไงต้องนะ
ช่างภาพนักข่าวพยายามจะถ่ายรูปสามี
อือฮึ
อริสาเนี่ยก็โวยวายนะก็ด่าก็ตำหนินะว่าแบบว่าก็แบบทำสีหน้าสีตาไม่พอใจที่ว่ามาถ่ายรูปอะไร
อืม อืม อืม
นะเป็นเรื่องราวที่แบบว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นในวงการบันเทิงนะว่าแบบว่า
ใช่นี่สิ้นปีแล้วเนาะดูสิ
สิ้นปีเพราะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้นี่ยูยี่ก็ก่อคดีไว้เหมือนกัน
ใช่ก็คือแล้วซึ่งจริงๆเขาก็ยังอ้างอยู่นะพี่แป๋วว่าเขาไม่ได้ไม่อะไรนะเขาเรียกอะไรนะเขาไม่ได้แบบ
ที่ในกรณี
ทำผิดอ่ะ
ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยเหรอในกรณีที่บอกว่ามีสัตว์ป่าคุ้มครองป่าสงวนอะไว้ในครอบครองอยู่ที่บ้าน่ไงไปพบเจอที่บ้าน
ทำผิด ใช เขาบอกว่าตอนช่วงน้ำท่วมเนี่ยก็มีคนมาฝากเขาเลี้ยงฝากเขาอะไรอย่างงี้ดูแลเพราะยุยี่เนี่ยเขาเอามีสัตว์ป่าในคุ้มครองเนี่ยที่เขาแบบเลี้ยงอยู่แล้วไง
อืม ค่ะ
ที่ถูกกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะแต่
อืม
คดีเนี่ยไม่แน่ใจว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วแต่เขาก็คือเขาบอกว่าเขาไม่ได้ไม่ทำผิดกฎหมายเพราะเขายังแบบยังลงเลี้ยงปกครอง
อืม ก็ต่างมีเหตุผลแล้วก็ข้ออ้างกันไปว่าจริงๆแล้วไม่รู้ว่าแท้จริงจะเป็นยังไงนะอ่ะล่าสุดคดีความจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องติดตามกันตอนต่อไปนะว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงว่าจะแบบจริงๆแล้วกรณีของดารากับยาเสพติดเนี่ยก็มีให้เห็นอยู่
ใช่ อืม ใช่แล้ว มันมีเป็นของคู่กันเนาะมันเหมือนแบบของคู่กันแต่ไม่ทั้งหมดหรอก
เหมือนกัน ไม่ก็คือไม่ใช่เป็นของคู่กันหรือว่าอะไรยังไงก็คือจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยนั่นแหละหมายถึงว่ามันเกิดขึ้นได้กับทุกคนถ้าเกิดว่าขาดความดูแลที่ดีจากผู้ปกครองจากครอบครัวหมายถึงว่ามีภูมิคุ้มกัน
อืม
น้อยอ่อนดีนะโชคดีที่เรามีภูมิคุ้มกันที่ดีนะเพนเราถึงได้ห่างไกล
จริงอะ แต่เขาโตแล้วนะพี่แป๋วยุยี่อะเขา ก็ไม่น่าจะแบบว่า
ไม่หมายถึงว่าอาจจะแบบว่าอาจจะเกิดจากความเครียดไงกำลังพูดถึงเรื่องแบบนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน
อืม โอเคใช่
พูดถึงวัยรุ่นที่แบบเป็นแบบว่าหัวเลี้ยวหัวต่อนะ
คน อืม
สามารถที่จะแบบว่าเสพหรือว่าเห็นเพื่อนทำหรือว่าถูกชักจูง
อืม
ชักชวนไปอย่างเราเนี้ยใครจะมาชวนเสพเราจะยอมไหมเพนถ้าเกิดเรามีภูมิคุ้มกันที่ดีถูกไหม
อืม ไม่แตะอะไรอย่างงี้ไม่ยุ่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ยุ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเห็นหน้า
ติดอยู่อย่างเดียว
ติดอะไร
ชาไข่มุก
พี่ก็ติดอย่างเดียวเหมือนกัน
<laughs> ดูสิอืดเลยนะ
ส่วนพี่ก็ติดเหมือนกัน
กาแฟ
ถูกต้อง <laughs> ต่างคนต่างมีติดเป็นคนละอย่างนะแต่ห่างไกลยาเสพติดอย่างแน่นอนอย่างนี้บอกว่าดาราบางคนก็แบบว่ามีข่าวแล้วก็แบบถูกจับ
เอ อ ถูกต้อง อืม
หลายคนเหมือนกันที่ผ่านมามีค้าด้วย
อื
ไม่น่าเลยนะเพน
ม อืมต้องนะ
รวยทางรัฐนะพวกนี้
ต้อง ใช่แล้วไม่หรอกเราก็นะอย่างที่บอกแล้วว่าต้องคิดเยอะๆเลยอะ
ใช่ถูกต้อง
แล้วเป็นคนสาธารณะด้วยพี่แป๋วเป็นคนแบบเป็นข่าวได้ไง
ใช่ ก็เกิดอะไรขึ้นมาก็คือจะต้อง
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีด้วยนะ
คูณ3คูณ4ไปเลยนะถ้าเกิดคนธรรมดาเนี่ยไม่มีชื่อเสียงไม่ได้เป็นคนสาธารณะไม่ได้เป็นดารานักร้องเนี่ยถ้าเกิดถูกจับก็ถูกดำเนินคดีไปปกติแต่ถ้าเกิดเป็นดาราเป็นคนของประชาชนแล้วเนี่ยโอ้โหจะเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยอย่างที่บอกไงในเมื่อคุณได้มากกว่าคนอื่นฉะนั้นเมื่อคุณเสียเนี่ยคุณเสียมากกว่าคนอื่นแน่นอน
ถูกต้องพี่แป๋ว อืม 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 ใช่แล้ว
ชื่อเสียงป่นปี้ ชีวิตในวงการบันเทิงก็แบบอย่างหลายคนที่กลับเข้ามาก็ใช่ว่าจะ
อืม ไม่ได้นะ
อย่างทัศน์นั้นตะกั่วทุ่ง
อืม
น้ำฝนก็ไม่ใช่ว่าจะแบบว่าเป็นนางเอกได้เหมือนเดิม
นี่ไงตลกอะตลกอะที่เป็นผู้ที่ผิดชื่อผู้หญิงอะ
ใช่ใช่ใช่โดนจับ 2 ครั้ง
นั่นก็แบบว่าโอ้ดูซีเนี้ยพี่แบบดูดิคนเราไม่เข็ดนะคือแบบว่าผิดพลาดแล้วผิดพลาดซ้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนาะ
ใช่
คนเรามันต้อง
เรื่องแบบนี้นะเป็นเรื่อง
โอ๊ยเบื่อแล้วพี่แป๋วคิดเครียดเรื่องคิดเครียด
คิดโอเคอะ
มาเรื่องแบบว่า
เรื่อง สบายๆบ้างดีกว่าแล้วเดี๋ยว
จริงๆมันก็จริงๆมันก็ไม่ได้แบบว่าสบายสบายมากนะ
ถือว่าสบายกว่าเรื่องยาเสพติดแล้วกัน
<laughs> จะบอกว่า สบายกว่าเออใช่อ่ะมาพูดถึงข่าวของโดนัทมนัสนานพี่แป๋ววันนี้ไปเปิดกล้องเมื่อเช้านี้เพนไปเปิดกล้องไง
อืม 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 ตั้งแต่เช้าตรู่
ถูกต้องเนี่ยง่วงมากเลยจะหลับตอนนี้เลยได้ไหม
อ่ะ เดี๋ยวจบรายการรีบกลับบ้านไปเลยเพนพี่อนุญาตให้กลับบ้านไปเลยหรือจะให้พี่จัดคนเดียวก็ได้นะพี่ยอม
อ๋อ อะนะ อ๋องั้นเดี๋ยวเพนไปเลยนะ
อาจจะสวัสดีค่ะ
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่
จะบอกว่าเมื่อเช้านี้ไปเปิดกล้องเวียงร้อยดาวที่โดนัทเล่นพี่แป๋ว
สองเรื่องเมื่อเช้า
สองเรื่องแล้วก็ทองเนื้อเก้าของพี่ออฟพงษ์พัฒน์กับพี่แดงธัญญาแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
วันเมื่อเช้าเนี่ยไปเจอโดนัทไงแล้วก็
อืม
ไปถามเรื่องนี้พี่แป๋วเพราะภาพล่าสุดเนี่ยโดนัทได้ถ่ายแบบพี่แป๋ว
อืม
วิวเลยล่ะจริงๆแล้วเราต้องบอกก่อนว่าโดนัทเนี่ยก็เคยถ่ายชุดว่ายน้ำมาแล้วนะแต่อันเนี้ยออกแนวเซ็กซี่
ค่ะ อื
มีสี่สาวด้วยกันใน
ม
image พี่แป๋วแต่เซ็กซี่นะเท่านั้นไม่พอมันเป็นภาพที่
ค่ะ
ทั้ง4คนเนี่ยใส่ธงชาติอังกฤษพี่แป๋วแบบ
อืม
เอาผ้าธงชาติอังกฤษเนี่ยมาพันตัวแล้วออกแนวเซ็กซี่เลยอะไรอย่างนี้ก็เลยไปถามว่าแบบเพราะก่อนหน้านี้พอภาพออกมาเนี่ยมีโดนวิจารณ์ค่อนข้างเยอะเหมือนกันในอินเทอร์เน็ต
อืม ค่ะ
ว่าแบบอุ้ยตายแล้วทำไมทำอย่างนี้ทำไมเอาธงชาติมาพันตัวถ่ายเซ็กซี่อะไรอย่างนี้ประมาณนี้เพราะถ้ามองย้อนกลับพี่แป๋วถ้าธงชาติไทยล่ะใช่ไหมที่แบบว่าถ้าแบบว่าประเทศอื่นที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็อาจจะรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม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  ใช่ใช่ใช่อืมอืม
ทางโดนัทก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่ได้มีเจตนาอะไรแบบนั้นเป็นทางเจ้าของหนังสือเขามีคอนเซปต์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยเป็นแคมเปญอะไรของเขาสักอย่างนี่แหละแล้วก็โดนัทบอกว่าคืออย่าไปมองเจตนาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยบอกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ที่ถ่ายเนี่ยก็แบบว่าแล้วที่ถ่ายเนี่ยก็เซ็กซี่จริงๆเซ็กซี่เนี่ยแต่ว่าด้วยความที่เขามี save
อืม
ทุกอย่างไม่เปล่าใส่กางเกงใส่คือแบบว่าเป็นการ retouch อะเอาง่ายๆเป็นการ
อืม
retouch
หมายถึงว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่ภาพจริงเป็นภาพที่เกิดจากรีทัชแล้ว
ก็คือเป็นภาพที่ เป็น retouch จริงๆแล้วมันดูโปใช่ไหมพี่แป๋วที่ภาพออกมาเป็นแบบโอ้โหแต่ในบรรดาสี่สาวเนี่ยมันมีคือมีโดนัทใช่ไหมมีซาร่าเล็ก
ค่ะ อืม
มีมาริโคสแล้วก็มีปุ๊กลุกสี่สาวแต่
อืม ค่ะ
โดนัทเนี่ยดูเซ็กซี่สุดเพราะว่าแบบเอาผ้าเอาธงชาติอังกฤษเนี่ยพันแล้วก็เหมือนแบบโชว์ก้นด้วยอะไรอย่างงี้ไง
อืม อืม
แต่ด้วยความที่โดนัทบอกว่าตอนถ่ายเนี่ยใส่ทุกอย่างไม่ได้มีแบบโป๊อย่างที่เห็นแต่ว่าด้วยเทคนิคไงพี่แป๋วก็มีการ
อืม
retouch ไป
เขาก็ต้อง save ไว้แหละว่าแบบว่าคงไม่ให้โป๊มากจนน่าเกลียด
ใช่ เขาบอกเนี่ยอยากให้มองว่าเป็นเจตนาที่ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีอะไรอย่างนี้ก็เลยถามว่าอนันดาว่าอย่างไรเห็นหรือยัง
อืม อืมอืมว่ายังไงบิ๊กจ่อยของเราเนี่ย
ทางโดนัท ไม่ใช่โดนัทก็เลยบอกว่าทางอนันดาเนี่ยยังไม่เห็นแต่อนันดาน่ะชอบแบบนี้พี่แป๋ว
อืม แบบไหน
ยุให้ชอบถ่ายเซ็กซี่ถ่ายโป๊
อ๋อให้ ที่เห็นอยู่แล้วเนี่ยไม่โป๊เท่าไหร่ให้โป๊มากกว่านี้
ไม่ก็คือเขาทางอนันดาเนี่ยยังไม่เห็นภาพยังไม่เห็นรูปที่ถ่ายอะไรเงี้ยแต่ก็บอกว่าที่ผ่านมาก็คุยกันตลอดอะไรเงี้ยเพราะเป็นแฟนกันใช่ไหมล่ะแต่ก็ไม่รู้เขารับหรือยังนะ
อืม อืม
<laughs> แต่เราพูด
รับแล้วเขารับแล้วว่าเขาคบกันอืม
นั่นแหละ นั่นแหละเขาก็บอกว่าเนี่ยอนันดาพูดตลอดว่าถ่ายไปเถอะชอบโป๊โป๊ชอบเซ็กซี่อะไรอย่างงี้อนันดาเขาเป็นฝรั่งเนี่ยพี่แป๋วใช่ไหมล่ะเขาก็แบบว่า
อืม อืม ใช่นะเรื่องแบบนี้อย่าไปได้ถือ
โอ้อย่าได้ถืออย่าได้ถือ
มีของดีก็ต้องโชว์ไปอย่าได้อบแอบไว้มันไม่ดี
<laughs> ถูกต้อง
อืม
ก็เลยเธอไปถามเรื่องกระป๋องกระเป๋าพี่แป๋วเพราะ
อืมเห็นบอกว่าแบรนด์นงแบรนด์เนมอะไรนะ
ชาแนล แต่จริงๆแล้วอันนั้นนะเขายังไม่ได้ซื้อนะที่มีข่าวนะเหมือนนักข่าวไปถามไงว่าอันทางโดนัทได้อยากได้กระเป๋าแบบชาแนลหรือเปล่าจะซื้อให้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้โดนัทก็เลยบอกว่าเนี่ยดูซิเนี่ยทางอนันดาเนี่ยชอบแบบเป็นอย่างเงี้ยแถๆไปเรื่อยอะไรเงี้ยชอบแบบมาพูดให้แบบเสียหายอะไรอย่างงี้ว่าจืริงๆแล้วเนี่ยคือเรื่องของเรื่องเนี่ยในปีใหม่วันปีใหม่ใกล้มาถึงแล้วพี่แป๋วเขาบอกว่าเขาจะมีของขวัญแลกกันให้กันอะไรอย่างงี้ก็เลยคุยกันว่าแบบจะอะไรยังไงอยากได้อะไรนู่นนี่แต่โดนัทเนี่ยเขาก็คือเขาพูดตลอดไงว่าอยากได้กระเป๋าแล้วก็ส่งรูปให้ดูเหมือนประมาณหนึ่งว่าอนันดาเนี่ยเป็นเพื่อนเขาเอ้ยเป็นเพื่อนเหมือนเพื่อนคุยกันนะพี่แป๋วส่งเหมือนพี่แป๋วส่งรูปกระเป๋าให้ดูสวยไหมสวยไหมอะไรอย่างงี้
อืม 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 อ ม อืม อืม อืมอืม อืม เพื่อนสนิท เออสวยไหมลายนี้ดีไหมแบบนี้สีนี้ดีไหมเออ
นี่แหละอนันดาก็เห็นรู้ไงว่าทางโดนัทเนี่ยชอบกระเป๋าแล้วมีวันหนึงไปทำธุระเสร็จก็เลยไปเข้าช็อป
อืม อืม
ชาแนลด้วยกันอะไรอย่างงี้ก็ไปดูอะไรอย่างงี้แล้วปรากฏว่าเขาก็เลยแซวกันไงแบบว่าแซวกันเองบอกว่าได้ข่าวว่าเธอจะซื้อกระเป๋าให้ฉันเหรออะไรอย่างงี้
อืม อืม อืมสรุปทุกวันนี้โดนัทได้ยัง
ไม่รู้ ทุกวันนี้ โดนัทซื้อเองจ้ะพี่แป๋ว
อ๋ออ่ะจบ
คือโดนัทเนี่ยเขาไม่อยากจะแบบว่ารู้สึกว่าไม่อยากเอาให้
กันไป
ไม่อยากให้เรื่องของเนี่ยมาเป็นประเด็นแบบว่าก็มันเป็นปกติอะพี่แป๋วที่แบบว่า
อืม อืม คนเพิ่งคบกันจะมีของไม่ต้องไปอยากได้
แต่เขาซื้อเองนะสุดท้ายเขาซื้อเองนะ
สุดท้ายเอง
บอกว่าไม่อยากแบบเป็นประเด็น
ก็คือไม่อยากให้มองว่าไม่ดีว่าบอกว่าเพิ่งคบกันแฟนจะต้องมาซื้อเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าหรืออะไรที่มันแพงขนาดนั้นให้
ถูกต้อง ถูกต้องเขามีตังค์ไงพี่แป๋วมีตังค์
มีตังค์ตั้งเยอะแยะแหมขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอ
ถูกต้อง
นั่นเป็นเราก็ว่าไม่อยากนะชาแนลนะใบไม่เท่าไหร่แล้วใบนั้นอ่ะ
<laughs> เอามีอีกเรื่องนึงพี่แป๋วเพราะ
อืม
คุยกันนานก็เลยแบบว่าเมาท์มอยถามว่า
อืม หมดหรือยังเนี่ยยังไม่หมดอีกเหรอ
นี่ สั้นหนึ่ง
หนึ่งให้เวลาแค่15
สั้น
นาที
โอ้ตายแล้วพอแล้ว
<laughs>
<laughs> จะบอกว่าอนันดาเป็นคนที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์พี่แป๋ว
อืม
เคยประสบอุบัติเหตุมาแล้วก็เลยถามโดนัทว่าเนี่ยได้ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของอนันดาบ้างหรือยังอะไรอย่างนี้เป็นเด็กแว้นนะแว้น
ค่ะ อืม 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 แล้วเป็นยังไงสรุปสุดท้าย
<laughs> ไม่ใช่หรอก ก็ไปได้ลองมาแล้วแต่ว่าขับแค่ในกรุงเทพเขาบอกปีใหม่เนี่ยเขาจะมีทางอนันดาเนี่ยจะขับไปหลวงพระบางเขาจะไปเที่ยวนะ
อืม อืม
เราก็เลยถามว่าจะไปกับเขาไหมซ้อนเนี่ยบอกว่าแหมพี่เพนก็โดนัทรีบบอกเลยแหมพี่เพนเราก็เป็นผู้หญิงนะผิวเผลอเราก็ต้องดูแลนะ
อืม กลัวดำบ้างอะไรบ้าง
<laughs> บอกว่าหนูขอขึ้นเครื่องไปแล้วกัน
ดีกว่านะเดี๋ยวไปเจอขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วกันแล้วเราก็จะบอกว่านั่งขึ้นเครื่องไป
เขาบอกว่าจริงๆเขาก็ห่วงแหละเขาบอกไม่ใช่เขาห่วงคนเดียวห่วงอนันดานะเขาบอกว่าทุกคนก็คงห่วงเขาที่รู้จักเขาเนี่ยเพราะว่ามอเตอร์ไซค์มันก็อันตรายอยู่แล้วไงพี่แป๋ว
อืม อืม อ่ะ ไปเลยดีกว่า